ที่ทุกคนได้ยินใช่ไหม แต่ว่า เสียงอ่ะมันส่งมาให้หูฟังผมอ่ะ แล้วหูฟังผมมันไม่สามารถเอาเสียงออกมาได้ น่าจะเป็นที่สายข้างในขาดนี่แหละ เพราะเมื่อกี้ คือ สายหูฟังผมมันอยู่ใต้โต๊ะ แล้วผมนั่งขัดสมาธิอยู่ใช่ไหม แล้ว ผมเอาขาลง ไปวางที่พื้น แต่จังหวะที่เอาขาลงคือมันเกี่ยวสายหลุดออกจาก USB แบบ สายมันหลุดออกจากกันนะครับ มันกระชากออกอ่ะ น่าจะพังมั้ง เพราะฉะนั้นผมไม่น่าจะได้ยินเสียงอะไรใครแล้ว ตอนนี้มันน่าจะพัง อาจจะต้องลงโกก่อน แล้วก็ไปสั่งใหม่ เซ็งเลยอ่ะ เนี่ยมันมีเรื่องให้เสียตังค์ตลอดเลยผมอ่ะ เซ็งมาก น้อยอ่ะ คือเนี่ยผมไม่ว่าผมจะเปิดอะไร ในคอมอ่ะ คือคนอื่นอ่ะได้ยินปกติ แต่ว่าเสียงมันไม่ส่งออกหูฟังผมอ่ะ ขอโทษนะครับ ผม ไม่ตั้งใจอ่ะ จะขึ้นอีกไหม คือ ผมว่าจะสั่ง JAB ตอนเนี้ย มันใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงมาส่งอ่ะ ซึ่งก็ตี 3ถ้าขึ้นกดตอนตี 4เนี่ยมัน น่าจะไม่มีใครดูแล้วครับ ถ้าขึ้นก็น่าจะขึ้น AB อะไรเงี้ยครับ มันแค่เซ็งเฉยๆครับ แต่มันไม่น่าเสียเงินนะ เรื่องแค่ ไม่ระวังเองแหละ ว่าใครไม่ได้ ไม่เป็นไร ครับ ก็ ขอบคุณทุกโดเนททุกของขวัญเลยครับ ขอบคุณที่มา เฝ้ากัน เซ็งอ่ะ หูฟังพัง เอ้ยนะ หายช็อตไหมอันนี้ โอเค
ตอนนั้นน่ะร่าง
โอเค ผมมีหูฟัง in-ear อยู่อันหนึ่ง ผมใช้นี้แทนก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ผมยังได้ยินเสียงช็อตอยู่เลยอะทุกคนได้ยินไหมครับ หรือไม่ได้ยิน โอ้เซ็งอะ เปิดหลอดละไม่ไหวจริง เซ็งอะ หึทำไม700วะ
Tell me, is life just a playground? Think you're the real deal, honey, and someone will always look out for you. But wake up, baby, you're so totally deluded. You'll end up old and lonely if you don't get a bullet in your head.
ทำไมอ่ะ
เธอ
เธอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ครับได้ยินค่ะ
ปกติไหม
อะ
เสียงปกติไหม
ปกตินะ
เธอหูฟังเขาขาด
ฮะ ทำไมขาดอะมันหลุดเหรอคะ
เขานั่งขัดสมาธิแล้วก็ เอาขาลง
มันก็เกี่ยวใช่ไหม
แล้ว ใช่ พังตอนนี้ใช้ in-ear อยู่ ฟังไม่ถนัดเลยตอนนี้เจ็บหูมาก
พักไหมครับพักก่อนไหม
ไม่เป็นไร ค่อยสั่งหูฟัง
เราเจ็บหูหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเธอไหว
ไม่แต่ว่าเธอไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เล่นวาโลไม่ได้ละกากละ
ตาเอ๋ เหม่อแป๊บเหม่อแป๊บเหม่อมาแค่นี้แหละไปละไปละ
โอ้ย
ไปคุยกันก่อนไปคุยกันก่อน เอาเล่นไป
อายุโอเค โอเคไหม
โอเคแป๊บนึงนะ ทำไมไม่ได้ยิน เธอทำอะไร
ค่ะไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เขาไม่เป็นไรเธอแค่เซ็งที่ต้องสั่งใหม่เฉย
อืมกลัวงอมไงแบบว่ามันแบบ
ไม่งอมมาทำเองทำตัวเอง
อืม นั่นแหละมันก็อุบัติเหตุที่รักเธอก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมล่ะ
อืม
ไม่เป็นไรนะ ค่อยสั่งใหม่นะคะ
ครับ ครับ
โดนเด่นโดนเด่น เธอต้องทำอะไรต่อหรือเปล่าเขาเห็นแก๊งเธอวิ่งไปฝั่งนู้นกันครับเขาไม่รู้ไปไหนกัน แต่ว่าเห็นไปฝั่งนู้น วิ่งกันไป
โอเคขอบคุณครับ เล่นลบ
ให้เขารอนี่ก่อนเหรอ
ตายนะ ได้ได้ได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเขาไปกับน้องกาเลนแล้วก็น้องเลิฟนะ
โหลสรุปแจ้งมายังอ่ะ
โอเค
ได้ได้
ครับแจ้งไปแล้ว
แจ้ง
ไอ้ออกลงละ
ยัง
เอ้า
ถ่ายรอเจลดูหลักฐานก่อน
ยังไม่ส่งเหรอ อ๋อ
เจอเราหาเป็นไรอ่ะ
คือหลักฐานผมทุกอย่างมันครบหมดเลยนะแต่แค่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงพูดจากไมค์ผมอะครับ
ได้เอาแค่เขายอมรับไง
ได้ยินอ๋อจากไมค์เองคือไม่ได้ยินเฉยๆใช่ไหมแต่ได้ยินแต่ได้ยิน
ใช่ ใช่จากไมค์ผมไม่ได้ยิน
เอาที่เขายอมรับอ่ะ
คนที่อยู่ในเกมใช่ไหม
ใช่ใช่ได้ยินทุกอย่างครบหมดเลยครับ
ได้นั้นได้นั้นได้
เออได้ได้ได้
โอเคได้ครับ
ตัดแค่ตอนผู้หญิงสารภาพแล้วก็นั่นแหละที่บอกไปอะ
โอเคถ้างานครบ
อืม
แจ้งแค่ชื่อผู้ชายไปก่อนนะ
ได้ครับได้ได้
แค่ชื่อผู้ชายไปก่อนถ้าเขาถามว่าผู้หญิงนี่ใครก็บอกว่าไม่รู้ชื่อจำไม่ได้
แจ้งเรื่องนี้เลยเรื่องเลื้อนชน รถหนีแล้วก็เรื่องสองก็คือ
เธอ
ไม่เป็นไร
จ๋า
เรื่องเนี้ย
หนี
ครับ
เดี๋ยว เขาว่าเขาจะตอมอเลย
ไปเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขา บอกพิมพ์ในแก๊งว่าพักไปแล้วด้วย
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวเขาอยู่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาไปนะครับ
ได้
ไปเลยไหมล่ะจะไปพร้อมกันไหมล่ะ
ครับ เดี๋ยวพาลูกไปเรเบลแป๊บหนึ่ง
ของคุณลุงเลยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวหนูไปตีเองก็ได้
โอ้ แป๊บหนึ่งนะ โอ้
ไม่งั้นเรนจะได้ไปพักเหมือนกันเรนว่าจะไปเหม่อแป๊บหนึ่ง
เอาแป๊บหนึ่งขยับรถ
เป็น อะไรวะ
แป๊บหนึ่งนะฟ้าใส
ถ้าไม่ติดว่าแฟนคุณอยู่กับผมนะคุณ shiryu จริง
เดี๋ยวจะไปพักแล้วครับ
ๆไปพักกันแล้วค่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้
มีคุณชันนี่ผมพักก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุก donate ทุกของขวัญเลยครับ
ปะปะปะ
โอเคเธอบ๊ายบายเขาบอกลามีมีก่อน
โอเคค่ะบ๊ายบายฝันดีนะไม่งอมนะคนเก่ง
ครับเดี๋ยวสั่ง
ฝันดีเออฮะฮะ
หูฟังมันจะมาส่งตอนตี 4
ฮะ
เขาจะสั่งเลย
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวตี 4อาจจะมาโกต่อ
ดีค่ะบ๊ายบายนะคะฝันดีค่ะรักเธอนะมั่ว
บ๊ายบายครับ รักเธอรักเธอมั่วๆ ทุกคนครับไม่ใช่ฝันดีครับผมไปซื้อหูฟังอะดิ ผมไม่ได้ไปนอนผมไปซื้อหูฟังเดี๋ยวมันมาส่งตอนตี 4ต้องลงไปเอาอีกนี่ ขอบคุณครับ นี่ครับโดเนทมาได้ใช้แล้วตอนนี้ ขอบคุณครับ อาจจะมาโกต่อมั้งตี 4ไม่แน่ใจครับ ถ้าไม่ได้หลับนะ ถ้ามี energy จะมาโกต่อครับ โอเค โอเคครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกอย่างเลยครับทุกหัวใจด้วย บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับได้เลย